แตกตื่นขึ้นไปดูสมัยนั้นยังไม่เจริญนะเดินเป็นหลักลัดป่าลัดเขาเป็นหลัก เดินทางกันไปเขาต้องมีสมุนถ้าไม่มีสมุนไม่ได้หลงทาง ตั้งแต่เราขึงผ้าแดงมาแล้วเนี่ยตรงนั้น จะไม่มีใครกล้า ผ่านเลยและตั้งนั้นมาไม่มีใครหลงทางเลย เพราะว่า ทุกคนยอมรับ ปีนั้นเราเก็บผ้าแดงได้ถึง4 เที่ยวรถปิกอัพ มากมายมหาศาลเลยไม่รู้จะเอาไปไหน ก็เลยผ้าแดงเนี่ยไปให้กรมราชทัณฑ์ แล้วจะถามว่าทำไมจึงต้องมีมากมายอย่างนั้น และทำไมคนไปอธิษฐานที่เกิดสำเร็จอันนี้เราต้องดูเหตุที่มาโยมอดีตชาติ เคยไปเป็นอะไรตรงนั้นก็ได้ ไปบวงสรวงที่อื่นที่อื่นไม่สำเร็จอย่างบางคนขอลูกในลานพระบาทได้แต่บางคนไปขอที่นั่นไม่สำเร็จแต่มาขอที่ลานอินกลับได้
บาทพระนนท์ด้วยไปได้ผลอธิษฐานตรงนั้นได้ยศได้ตำแหน่งได้หน้าที่ราชการทุกระดับไปขอที่นั่นจะได้ผลด้วย
วัฏฏะคือการเวียนว่ายแต่ต้องคนนี่มันเป็นเวลายาวนานตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดแล้วก็ตายลงไปอีกแล้วก็จิตผูกพันกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสิ่งลี้ลับซับซ้อนเยอะในป่าน่ะใครขึ้นไปเนี่ยต้องระวังกายวาจาเรียบร้อยพูดโกหกมดเท็จสนุกสนานปกพาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องน่ะ เนาะ มีอันตราย ถูกเจ็บถูกปวดกันนึกกลับมาเป็นไข้เป็นอะไรเพราะนั้นคนที่ขึ้นทุกวันนี้จึงมารอบว่าถ้าไม่ถึงผาแดงก็ไม่ถึงพระบาทใช่ เพราะมันต้องคนศรัทธาสูงสุด ต้องจริงใจก็ตรงนั้นถึงจะไปถึง เนี่ย ศรัทธาของคน ความจริงใจของคนที่ไปถึงจุดนั้นนี่แหละก็คงตรงนี้ ประวัติเกี่ยวกับผาแดง